คลิปนี้จะมีการกล่าวถึงโครงเรื่องของอนิเมะซีซั่น4หรือมังงะเล็กน้อยนะครับแต่ไม่ใช่การสปอยเกินไปดังนั้นเราจึงมาเตือนก่อนเข้าคลิปนั่นเองครับ เรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ได้ชื่อว่าเป็นคนที่ได้รับพรสุดพิเศษจากราชาปีศาจและเหล่าเทพธิดาสูงสุดหญิงสาวที่เป็นต้นเรื่องของความโกลาหลทั้งหมดทั้งปวงหญิงสาวผู้ยอมทนทุกข์ทรมานกับความรักหญิงสาวที่ถูกขนานนามว่าเป็นผู้ที่ช่ำชองศาสตร์แห่งเวทมนตรามากที่สุดในบริเตเนียและวันนี้ Anidex จะขอพาทุกคนไปรู้จักกับบาปของความตะกะของหมูเมอร์ลินนั่นเองครับ
無論。エクスターミネイトレイ。
ก็ต้องขอเล่าย้อนไปเมื่อ 3,000 ปีก่อนที่เมืองเบเลลูอินนะครับเมืองที่วางตัวเป็นกลางต่อสงครามจากเหล่าปีศาจและเหล่านางฟ้าได้มีหญิงสาวคนหนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้นมาครับพร้อมกับพลังเวทที่แข็งแกร่งเหนือใครทั้งปวงชื่อของเธอมีชื่อว่าเมอร์ลินครับจริงๆแล้วนั้นคำว่าเมอร์ลินไม่ได้เป็นชื่อที่แท้จริงของเธอแต่ชื่อที่แท้จริงของเธอเป็นภาษาปีศาจที่มนุษย์นั้นไม่สามารถเข้าใจได้นั่นเองครับจึงได้มีการตั้งชื่อแฝงขึ้นมาอีกทีเพื่อทำให้เธอนั้นถูกเรียกง่ายยิ่งขึ้นครับดังนั้นเราจึงได้ยินชื่อแปลกๆนะครับในอนิเมะนั่นเองเมอร์ลินเธอนั้นเป็นเด็กอัจฉริยะที่มีพรสวรรค์เป็นอย่างมากแต่ชาวเมืองกลับทดลองเธอเพื่อให้เธอนั้นกลายเป็นเครื่องมือสำหรับการทำสงครามของเหล่าปีศาจและนางฟ้าด้วยการที่เธอนั้นเก่งถึงขนาดนั้นนะครับเธอจึงถูก train ขึ้นมาในฐานะจอมเวทสุดแข็งแกร่งครับมันทำให้เธอนั้นกระหายความรักจากพ่อแม่ของเธอเองซึ่งในขณะนั้นเป็นผู้นำของเมืองแห่งนี้เธอนั้นกลับไม่ได้ความรักจากท่านทั้งสองเลยและนั่นมันก็เป็นจุดเริ่มต้นจนทำให้เธอนั้นได้หลบหนีออกจากเมืองเบเลลูอินจนในที่สุดแล้วโชคชะตาก็ได้เล่นตลกกับเมอร์ลินนะครับเนื่องจากเมอร์ลินนั้นได้ไปพบกับเมลิโอดัสจนเรื่องราวต่างๆนะครับได้เกิดขึ้นอย่างมากมายและเป็นเหตุทำให้เมอร์ลินนั้นจะต้องใช้ร่างหญิงสาวผู้เลอโฉมตลอดเวลานั่นเองครับซึ่งเหตุผลนั้นเราก็อาจจะต้องตามหากันในมังงะนั่นเองซึ่งเมอร์ลินนั่นเองนะครับผมเธอนั้นกระหายความรู้เป็นอย่างมากเธอได้เรียนศาสตร์มากมายจนช่ำชองจนเธอได้รับพรจากราชาปีศาจและเทพสูงสุดของเหล่านางฟ้าครับและเธอเองนะครับก็ได้กระทำเรื่องที่ไม่ดีลงไปจนในที่สุดแล้วเธอก็กลับถูกราชาปีศาจและเทพสูงสุดของเหล่านางฟ้าสาปเข้าให้
インフィニティ、それが私の持つ魔力だ。
ซึ่งในภายหลังจากนั้นหลายพันปีนั่นเองนะครับเมอรินได้ปรากฏตัวขึ้นมาในฐานะคนของกลุ่ม7บาปบาปแห่งความตะกะของหมูเหตุที่เธอนั้นเป็นบาปความตะกะของหมูนั่นก็เป็นเพราะว่าการกระหายความรู้ของเธอนั้นมันมีมากซะจนเราไม่สามารถจะหยั่งลงไปถึงนั่นเองครับซึ่งถ้าเทียบเป็นตัวละครอื่นจากเรื่องอื่นนั้นก็คงเป็นประมาณแม่มดเอคิน่านะครับจากเรื่องรีซีโร่นั่นแหละครับที่เธอนั้นมีความอยากรู้มากมายเป็นบาปแห่งความตะกะเมอร์ลินได้มีส่วนช่วยเหลือเมลิโอดัสเป็นอย่างมากในศึกสุดท้ายในซีซั่นแรกนะครับผมเธอนั้นก็สามารถพังผนึกประตูเพื่อเข้าไปช่วยเหลือบราธาราชาแห่งเลโอเนตได้เพียงแค่ไม่กี่อึดใจซึ่งนี่นั้นมันก็เป็นเครื่องการันตีแล้วว่าเธอนั้นมีพลังเหนือกว่าใครหลายคนในเรื่องเธอนั้นมีหน้าที่ในการดูแลเรื่องความเป็นไปของพลังเวทและคอยแก้ปัญหาให้กับกลุ่ม7บาปนั่นเองครับเรานั้นไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเมอร์ลินนั้นเก็บเรื่องราวต่างๆไว้มากมายแค่ไหน ตรงนี้เราก็ไม่สามารถพูดเยอะได้ เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนนั้นก็ยังคงตั้งตารออนิเมะซีซั่น4ที่อาจจะมีการเปิดเผยเรื่องราวของเมอร์ลินอยู่นั่นเองครับแต่ทว่าความแข็งแกร่งของเธอนั้นได้ถูกขนานนามจนทำให้เธอนั้นกลายเป็นจอมเวทหญิงที่แกร่งที่สุดในบริทาเนียหรือที่เราเรียกเธอกันอย่างติดปากว่าเมอร์ลินนั่นเองครับซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่าความเก่งกาจและความสวยงามของเธอนั้นมันก็ไปต้องตาถูกใจกับชายที่เก่งที่สุดในเรื่องนะครับผมนั่นก็คือเอสคานอร์นั่นเองแต่ถึงอย่างนั้นเองนะครับผมเหตุการณ์ความรักของทั้งคู่นั้นก็ไม่ได้ลงเอยง่ายๆนั่นเองครับใครที่ตามมังงะแล้วเราก็ต้องขอบอกเลยว่าเหตุการณ์ของเมอร์ลินและเหตุการณ์ของเอสคานอร์นั้นเป็นส่วนสำคัญของเนื้อเรื่องและทำให้อนิเมะรวมถึงมังงะเรื่อง7บาปนี้ครบรสและสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ
を元に戻す方法を私が考えている間、当然。私としたことが、マーリン。
โดยปกติแล้วนะครับเมอร์ลินเธอนั้นจะค่อนข้างสวมชุดที่ดูเป็นผู้หญิงนะครับที่เซ็กซี่และแหวกหน้าอกอยู่ตลอดเวลาผ้าของเธอนั้นมีน้อยชิ้นแต่ถ้าว่าผ้าแนว skinny ของเธอนั้นก็เป็นเอกลักษณ์ซะมากกว่าครับเธอมักจะชอบมีพู่นะครับขนสัตว์บริเวณที่คอรวมถึงลักษณะการทำผมของเธอนั้นเธอชอบทำผมแบบดาเอนโดฟินนั่นเองครับไม่รู้ว่าจะเปรียบเทียบยังไงอะนะทรงผมของเธอนั้นนะครับมีความยาวประมาณประบ่านั่นเองซึ่งทางเมอร์ลินเองนะครับแท้จริงแล้วนะครับร่างกายของเมอร์ลินนั้นหยุดเติบโตไปตั้งนานแล้วครับแต่เธอจำเป็นจะต้องใช้เวทมนต์เพื่อทำรงร่างนี้ไว้ด้วยเหตุผลบางประการนั่นเองครับ
何もしない。私はな。
และหลังจากนี้จะเป็น 10 เรื่องราวที่เพื่อนๆนั้นอาจจะไม่เคยรู้เกี่ยวกับเมอร์ลินกันครับ 1. จริงๆแล้วตามตำนานนั่นเองนะครับเมอร์ลินคือชื่อของจอมเวทชายคนหนึ่งของกษัตริย์อาเธอร์อีกแล้วนะครับที่เขานั้นมีความปราดเปรื่องในด้านศาสตร์เวทมนต์วิเศษต่างๆที่เรื่องราวของเขานั้นนะครับได้มีการเกิดขึ้นแล้วก็ตีความออกมาในคริสตศตวรรษที่5นะครับบางตำนานก็บอกว่าเขานั้นเป็นคนพากษัตริย์อาเธอร์ไปเจอกับดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์ครับโดยเขานั้นมีชื่อเสียงโด่งดังมากในการเป็นอาจารย์และที่ปรึกษาให้กับกษัตริย์อาเธอร์บางตำนานก็กล่าวไว้ว่าเขาคือคนที่เรียงหินที่ Stone Age นะครับเรียกได้ว่ามีตำนานของเมอร์ลินปรากฏอยู่ในหนังแล้วก็การ์ตูนในหลายๆเรื่องนะครับผมซึ่งบริบทส่วนมากแล้วจะเป็นคนใช้เวทมนต์นั่นเองครับแน่นอนเลยครับว่าฝีมือของเขาจะต้องเก่งกาจเป็นอย่างมากนะครับไม่งั้นไม่มีตำนานเกิดขึ้นแน่นอนซึ่ง7บาปก็ได้จับ character นี้มาด้วยนั่นเองครับจนทำให้มีตำนานออกมานะครับว่าสุดท้ายแล้วเมอร์ลินเนี่ยถูกหญิงที่เขารักนะครับหลอกสร้างเสาวิเศษและในที่สุดแล้วเธอก็ได้ใช้เสานั้นจองจำเมอร์ลินไปตลอดกาลนั่นเองครับ 2. ก่อนยุคที่เฮนดริกเซนนะครับจะขึ้นมามีอำนาจเป็นอย่างมากนั้นห้องทดลองของเมอร์ลินนั้นเต็มไปด้วยสิ่งประดิษฐ์และสิ่งค้นคว้าทางเวทมนต์เป็นจำนวนมากครับนับว่าเป็นปราสาทที่ใหญ่กันเลยทีเดียวแต่หลังจากการต่อสู้กับเฮนดริกเซนนะครับเธอกลับพึงพอใจในการใช้บ้านกระท่อมหลังเล็กๆแทนแม้ว่ามันจะเล็กกว่าปราสาทที่เธอเคยอยู่มากแต่เธอนั้นก็ยังมีความสุขกับการทดลองอะไรแปลกๆของเธอครับข้อที่ 3 ด้วยเหตุผลบางประการนะครับเมอร์ลินสามารถค้นหาเอสคานอร์ให้เจอได้ในซีซั่น2นะครับด้วยพลังของเธอเองแต่เธอก็ไม่ได้ใช้มันนะครับอาจจะเป็นเหตุผลเดียวกันกับที่เธอคิดว่าเหตุการณ์จะต้องเป็นเช่นนี้เพื่อที่จะทำให้ผลลัพธ์นั้นเป็นไปตามที่เธอคาดหวังโดยให้เอสคานอร์เจอกับกาลันด้วยตัวเองนั่นเองครับซึ่งนับว่าอาจจะเป็นแผนบางอย่างของเมอร์ลินก็เป็นไปได้ 4 รอยสักของเมอร์ลินนั้นมีลักษณะคล้ายๆกับฮอกครับซึ่งเรื่องนี้อาจจะมีเงื่อนงำที่โยงไปถึงเรื่องของฮอกและแม่หมูนั่นเองครับตรงนี้นั้นใครที่อ่านมังงะจนจบแล้วก็อาจจะพอคาดเดาได้กันเองนะครับว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไงโดยส่วนตัวแล้วคิดว่านะครับเกิดจากการชื่นชอบในตัวของฮอกและแม่หมูของเมอร์ลินนั่นเองครับซึ่งรอยสักในกลุ่ม7บาปนั่นเองเมอร์ลินเธอก็เป็นคนสลักและสร้างรอยสักนี้ขึ้นมาให้กับทุกคนใน7บาปซึ่งรอยสักทั้ง7นี้เองนะครับเมอร์ลินคือคนที่มีรอยสักรูปหมูตรงกับความตะกละความหมายมากที่สุดของกลุ่ม7บาปนั่นเองครับคนอื่นนั้นอาจจะเป็นจิ้งจอกเอยหรือเป็นอย่างอื่นเองนะครับซึ่งอาจจะไม่ตรงกับตำนานสักเท่าไหร่นั่นเองข้อที่ 5 จากความนิยมของตัวละครทั้งหมดในเรื่อง7บาปหรือ nanatsu no taizai นั่นเองนะครับเมอร์ลินได้ถูกจัดอยู่อันดับที่ 9 อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงแรกตัวตนของเธอนั้นอาจจะยังไม่ชัดเจนครับเธอดูเย่อหยิ่งและไม่ค่อยสนใจใครเข้าถึงได้ยากแต่หลังจากเหตุการณ์เกี่ยวกับเอสคานอร์แล้วทำให้เมอร์ลินนั้นมีฐานแฟนคลับเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากกันเลยทีเดียวนะครับแต่เรื่องราวก็พลิกไปพลิกมานะ 6 เมอร์ลินเนี่ยอยากจะบอกนะครับว่าเธอเนี่ยคือคนที่คอแข็งที่สุดในกลุ่ม7บาปนั่นเองครับถึงแม้ว่าเธอนั้นจะดูเป็นผู้หญิงแต่ทว่า skill การกระดกชนแก้วของเธอนั้นก็ไม่เป็นรองใครกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเป็นร่างอวตารของคาน่าจากแฟรี่เทลกันเลยทีเดียวนะครับจนมีการเปรียบเทียบว่าถ้าอยากให้เธอเมานั้นจะต้องเหมาเหล้าทั้งร้านนะครับเพื่อให้เธอนั้นรู้สึกกรุ่มๆเท่านั้นเองพี่บันของเราเนี่ยเรียกได้ว่าคอพับไปแล้ว12ตลบนะครับแต่ก็เหมาะสมกันดีนะครับกับเอสคานอร์ที่เอสคานอร์นั้นอยากจะเป็นบาร์เทนเดอร์ส่วนสาวเชียร์เบียร์ที่ไม่มีวันเมาเนี่ยก็เรียกได้ว่ากิ่งทองใบหยกกันเลยละครับแหมหยอกนะแต่ใครหลายๆคนก็ขึ้นเรือจนถึงฝั่งเรียบร้อยแล้วนะครับกับคู่นี้ซึ่งมันก็ตอบรับกับความฝันของเอสคานอร์นะครับที่เขานั้นอยากจะเปิดร้านกับเมอร์ลินใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องราวของเอสคานอร์นั้นก็สามารถไปดูได้ทางด้านปุ่มตัว i ด้านขวาได้เลยนะครับ 7 หลายคนคงรู้แล้วว่าวิเวียนคือลูกศิษย์ของเมอร์ลินนั่นเองครับฝีมือของเธอนั้นไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวแต่ก็ยังเทียบชั้นกับเมอร์ลินไม่ได้อยู่ดีใน Data Book ของ 7 บาปนี้เองนะครับได้มีการบอกไว้ว่าในรุ่นเดียวกันกับวิเวียนเมอร์ลินได้มีเด็กฝึกงานอยู่หลายคนมากครับแต่ที่น่าจะพอมีฝีมือก็คือวิเวียนนี่แหละครับที่เธอนั้นมีปัญหาด้านการควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้รวมถึงอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายนะครับและเราขอเพิ่มเติมเกร็ดเรื่องราวเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับวิเวียนให้ฟังอีกเล็กน้อยครับวิเวียนตามตำนานของกษัตริย์อาเธอร์แล้วเขาเป็นคนที่เมอร์ลินนั้นคอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลาครับซึ่งเขานั้นมียศถาบรรดาศักดิ์สูงกว่าเมอร์ลินแต่กลับเป็นหัวหน้าที่ไม่ค่อยชอบเมอร์ลินสักเท่าไหร่ชอบแซะเมอร์ลินอยู่ตลอดครับเรื่องนี้ก็ได้ถูกหยิบยกประเด็นขึ้นมาเล่นกับ character ของวีเวียนใน7บาปอีกด้วยครับที่เธอนั้นไม่ค่อยชอบเมอร์ลินสักเท่าไหร่อะนะ 8 เมอร์ลินเคยร้องไห้ครั้งล่าสุดก่อนที่จะมีการรวมตัวกันทั้งหมดของ7บาปนะครับก็คือเมื่อ 430 ปีก่อนแล้วนั่นเองนะครับได้ไปกินเค้กตับกบปีศาจสูตรพิเศษของเมลิโอดัสนะครับเรียกได้ว่ารสชาติของมันนั้นทำให้เมอร์ลินนั้นน้ำตาซึมกันไปเลยทีเดียวแหมอาหารของพี่เมลิโอดัสนี่สุดจริงนะครับเอสคานอร์กินไปก็ยังไม่รอดนะฮะ 9 ในเรื่องเมอร์ลินคือคนที่ใช้พลังนะครับรวมถึงร่ายพลังมากที่สุดในเรื่องหรือคนที่มี skill มากที่สุดในเรื่องนะครับโดยท่าที่เธอใช้ไปนั้นมีมากกว่า 30 อย่างนะครับซึ่งนับว่าเป็นตัวเทพและเป็นตัว bug ของเรื่องกันเลยทีเดียวนะครับรองจากเอสคานอร์กันเลยทีเดียว ถ้าเกิดลองนับเล่นๆดูแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Absolute Cancel หรือ Perfect Kill นะครับรวมถึง skill การวาร์ปต่างๆเมอร์ลินมีความช่ำชองในการใช้เวทมากนะครับเทียบกับตัวละครอื่นแล้วอย่างคิงนั้นคิงก็นับได้ว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ skill เยอะแต่ก็ไม่เท่ากับเมอร์ลินครับนับรวมมังงะด้วยนะครับ 10 เรื่องที่เมอร์ลินอับอายที่สุดในชีวิตนั่นก็คือเธอเคยสารภาพรักกับชายคนหนึ่งไปครับแต่ชายคนนั้นกลับไม่ใยดีเธอเลย เธอเลยรู้สึกว่าตรงนี้นั้นคือข้อผิดพลาดของชีวิตนั่นเองครับและแน่นอนการสารภาพของเมอร์ลินในครั้งนี้ มันก็เป็นต้นเรื่องเกือบทุกอย่างของเมอร์ลินนั่นเอง และนี่แหละครับก็คือ 10 เรื่องของเมอร์ลิน และใครคือคนต่อไปที่อยากให้เราทำระหว่างเกาเทอร์และไดแอนคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีครับ